โดยสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC เฮาเบิดสุผู้สู่คนเนาะ หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยต่างประเทศนำพร้อมเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ฮักแพงกันคือเก่าเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาคือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงเช้าๆ เนาะ เช้าก็บ่เช้าปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประมาณ 8 โมงปลายเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แม่นอีหลีนี่ เบิ่งโมง 8 โมงปลายพ่อแม่พี่น้อง มาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮาช่วง 8 โมงเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อมาพบมาเจอกันคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC ทางใดก็ดี พ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงกันคือเก่าเด้อ เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามแหน่เด้อ พอได้ให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาถ่ายคลิปต่อไปอีกเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย บัดนี้ก็สิมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังเนาะ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ลงคลิปเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายทำอัปเดตหยังให้พ่อแม่พี่น้องเฮาติดตามรับชมกันเนาะ ว่าโอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ถ่าย เมื่อซืนนั้นก็บ่ได้ถ่ายเนาะ พ่อแม่พี่น้อง โทรศัพท์ติดขัดเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าไผเข้ามาเบิ่งติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาเฮอหงหายไปทางใดเด้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ติดขัดแล้วก็เลยไปซ่อมไปแซม ก็เบิดหลายร้อยหลายพันเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายแสนเติบเนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิได้กลับคืนพื้นมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาฟังหลายๆ คนนี่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาเจอกันคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> วันนี้แม่ใหญ่จันดาก็เปิดภาพออกมาก็อยู่เถียงไฮ่เถียงนาคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อ บ่ได้ไปทางใดเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิได้มาพบมาพ้อ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ห่างเหินกับพ่อแม่พี่น้องเฮาไปก็ 2 มื้อ 3 วัน โอ้ ตักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ลงคลิปลงไลน์ โอ้ย คิดฮอดจอดถึงกันคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ จักความสิเว้าสิว่าเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะ อยากได้ใหม่ก็ได้ บ่ได้พ่อแม่พี่น้อง แต่บ่มีเงินมีคำ ก็ค่อยหาค่อยไปเรื่อยๆ เนาะ พ่อแม่พี่น้อง แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ อยากได้หน่วยใหม่อยู่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่มันบ่มีเงินนี่แหละเนาะ โดย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้มาพบพ้อพบเจอ FC เฮาทุกคน ป้าลุงอาวอาเฮาอยู่ทางใดก็แล้วแต่เนาะ พ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงกันคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ โดย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้มาเปิดภาพออกมากะ อยู่เถียงนาเมื่อวานนี่ก็เมือบ้านพ่อแม่พี่น้อง ค่ำแล้วเนาะ ประมาณ 3-4 โมง เมือตั้งเสียงพรมเสียงพิณนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ปะโทรศัพท์เมี้ยน หมู่คู่หลิ้นก็หลงลบหลงเลบไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ บ่ให้บายก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ คือห้ามห่วงโพดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็ได้ว่าเบิ่งแหน่เด้อว่า ก็บ่แม่นคนอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็พี่น้องเจ้าของเนาะ ว่าอยากเบิ่งแหน่เด้อ เบิ่งก็บ่ได้เบิ่งซื่อๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวเองบ่ฮู้บ่จักก็เลยลบ เสียงพิณเสียงแคน แม่ใหญ่จันดาบ้านนา เฮ็ดอันฮูปปกหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหน้าปกของเพิ่นหั้นแหละเนาะ วันนี้ก็ห่วงเหยไป 3 วันเต็มๆ เลยพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ลงคลิปลงไลน์ บ่ได้ถ่ายทำอัปเดตหยังเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย เฮ้ย คิดฮอดจอดถึงอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ เป็นห่วงเป็นใยเอฟซีเฮาทุกคนหลายๆ คนมาเบิ่งมาชมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ก่อนอื่นก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ขอมกขอบใจหลายๆ เฮ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ มื้อนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ฉวยโอกาสเข้ามาเปิดภาพเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังหลายๆ เนาะ ผู้เอฟซีเพิ่นเข้ามาติดตามรับชมหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาคือเก่าคือเดิม พ่อแม่พี่น้อง หัวใจน่ะก็ตกห่วงเหยไปหลายวันเติบ พ่อแม่พี่น้องว่าเอ้ยเนาะ เอฟซีหลายๆ คนก็สิคิดสิว่าอยู่ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ เพิ่นน่ะ โอ้ย ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาไปทางใดเด้ เพิ่นน่ะ ห่วงเหยไปบ่ หรือว่าออกไปหย่าแล้วบ่ เพิ่นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ลางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าหย่าแล้วบ่ เพิ่นน่ะ เป็นจั่งใด ท้อแล้วบ่ เพิ่นว่า โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาบ่ได้ท้อง่ายๆ เด้อเนาะ แต่ว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาบ่ได้ไปถ่ายทำอัปเดต อันเป็นสะพานคู่ฮัก แล้วก็เป็นสะพานอันสายบุญ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาน่ะบ่ได้ไปถ่ายทำอัปเดตข้างบ้านข้างช่องเนาะ พ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ไปทางไกลเนาะ บ่ได้ไปแบบว่า คือหมู่เพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่ มาถ่ายคลิปธรรมชาติโอกาส พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ่ายธรรมชาติ ทำงานการเกษตรกร พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ่ายทำปลูกผักปลูกหมี่บ่ ไปคบพ้อกะถ่ายคือกัน พ่อแม่พี่น้อง ว่าเป็นบุญเป็นทานบ่เนาะ เป็นแก้วเป็นดองบ่ พ่อแม่พี่น้อง แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะได้ถ่ายทำอยู่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าถ่ายนำไฮ่นำนาธรรมชาติเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาบ่ได้ออกข้างนอก บ่ได้ไปทางเมืองเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย มื้อนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็มาเว้าสู่ FC เฮาฟังเนาะทุกคน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้เข้ามาติดตามรับชมหั้นแหละ ก็ขอบบุญขอบคุณคือเว้าได้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ย ห่างเหินไป 3 มื้อ 3 วัน ใจก็ตกบ่ำๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อยากมาถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาติดตามรับชมกันทุกวันนั่นแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นห่วงเป็นใยอยู่แล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ โดย ว่าสิไปเข้าเป็นทีมงาน เข้าช่องพ่อใหญ่ยง พ่อแม่พี่น้องบาดนี้เนาะ มื้อนี้ก็ถ้าติดตามรับชมกัน จักสิแม่นมื้อใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิไปเข้าเป็นทีมงานนำเพิ่นเนาะ โอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาถ่ายธรรมชาติ จักสิเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับนานได้นานเป็นไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง นาน โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้าเนาะ ถ่ายธรรมชาติอยู่ไฮ่อยู่นานี่ก็นานได้นานไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิไปเข้า ขอเข้าเป็นทีมงานนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่ยง แล้วก็พ่อน้องโคน่า แล้วก็พ่อใหญ่ก้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง อันเพิ่นเป็นหมอแคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นหมอแคนก็แม่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันพ่อใหญ่ก้อยเพิ่นกะ แต่ว่าช่องเพิ่นนี่จักแม่นเป็นจักช่องหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ยังบ่ทันได้ฮู้จัก ยังบ่ทันได้ถามเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเข้าชื่อให้เพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็เนาะ บ่ได้ฮู้ชื่อเพิ่นก็เว้าไปก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย โอ้ย ถ้าไปติดตามรับชมกันเนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาสิเข้าไปเป็นทีมงานนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่แต่ไฮ่แต่นาธรรมชาติ โอ้ย นานไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิ่งยามใดก็คือเก่าเนาะ บ่เดินพ่อแม่พี่น้อง บ่ยกบ่ย้าย อ้าย จั่งสิเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็เบิดปัญญาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่ท้อเนาะ ท้อบ่ได้ลงยูทูบเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ท้อง่ายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาใจมักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามพอเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาถ่ายคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย สิเป็นจั่งใดเนาะ ว่าสิไปเป็นอันดาวเต้นให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ก้อยเพิ่นก็เป็นอันคนเป่าแคนตีกลองบีบพิณได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าพ่อคุณาเพิ่นก็เป็นคนร้องคนลำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ยงเพิ่นก็ร้องคือกันพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่นั่นลำบ่เป็นร้องบ่เป็นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ แต่จะเข้าเป็นทีมงานนำเพิ่นจักสิเป็นจั่งใด สิคืออยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย หลายๆคนมาชมมาเบิ่งเนาะ คิดอยากหัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ ตื่นเต้นเลยพ่อแม่พี่น้องว่าสิไปเข้าเป็นทีมงานนำเพิ่นก็ได้ เมื่อวานนี้ก็เนาะแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็เลยเมื่อ 4 โมงแลงพ่อแม่พี่น้องบ่ทันเพิ่นเลิกก่อนเนาะ เต้อว่าเปิ้นโทรหาเพิ่นก็ว่าโอ้ยเป็นจังใดพ่อใหญ่ยงพ่อใหญ่ยงว่าโอ้ยเลิกเด้อว่าไปลัดงัวแล้วว่ะลัดงัวมาเข้าคอกเข้าลักเพิ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เต้อแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ตื่นเต้นว่าจะได้ไปเข้าเป็นทีมงานนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี้เนาะเอ้ยจังใด เอ้ยเต้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิกำลังสิไปเข้าทีมงานนำเพิ่นเพราะว่าเลิกเลยพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่เว้นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเข้าช่องแต่เว้นเนาะเมื่อวานนี่เนาะจักโมงบ่ได้ถามพ่อใหญ่ยงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย เป็นจังใดก็ถ้าไปติดตามรับชมกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง จากแม่ใหญ่จันดาบ้านนาจะไปเข้าเป็นทีมงานนำเพิ่นมื้อใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆเนาะเอ้ยจังว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตื่นเต้นเนาะสิคืออยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เต้อว่าดีใจพ่อแม่พี่น้องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็จะได้มีทีมงานหลายๆคนเนาะ ผู้หนึงกับเฮ็ดแบบผู้หนึงก็เว้าไปแบบนึงผู้หนึงก็เว้าไปแบบนึงอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย เอ้ยแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็มื้อนี้ก็ได้เปิดคลิปเปิดภาพอยู่เถียงไร่เถียงนาเลยพ่อแม่พี่น้อง ยังไม่ได้ไปทางใดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดูเขามาติดตามรับชมข่าวเช้าก็ยังบ่ทันได้กินพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้สิเป็นจังใด จิตใจนี่คือตื่นเต้นแท้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย มื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง เสียงคอแม่ใหญ่จันดาบ้านนากะ บ่ดีปานใดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเป็นไอเนาะมีน้ำหมอกตกหลายๆมื้อมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง วานมาซื้อนี่กลางคืนกะฝนตกเต็มมาบ้านมันบ่ายโมงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เตอแห้งพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเนาะมักพริกมักเขือกะซุ่มเย็นดีมกดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่จันดาบ้านนากันเนาะโดย โอ้ยว่าเป็นจังใดเด้เนาะ ว่าตื่นเต้นว่าสิได้อัน ได้ตักน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยว่าตักน้ำแล้วหดมักพริกมาอื่นนี่พอตาเอ้ยว่ะ มานี่เราดีใจ ตื่นนอนกลางคืนเนาะฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนกับผ้าผลทนท่าเขาก็ตกลงมาให้ไล่แม่นมกแม่นใจอีหลีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เมื่อบ้านเมื่อชองกลับมาก็ว่าโอ้ยฝนตกแห้งพ่อแม่พี่น้องนอนบ่ายโมงกลางคืนเนาะลงแห้งอหลีพ่อแม่พี่น้องผ้าผลทนท่าเขาก็ เตอ ดีมกดีใจพ่อแม่พี่น้องเนาะเกิดแต่เดือนหนึ่งเดือนสองออกมาบ่มีผ้าผลทนทาเฮาตกหำหมากงิ้วเฮาหมอกดอกม่วงเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เตอดอกม่วงหล่นเบิดเนาะหมากงิ้วเป็นหมากและใหญ่เลยตก ออกดอกหล่นเบิดจังตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยแม่ใหญ่จันดาบ้านนาที่ก็สร้างเป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผ้าผลเฮานี่แหละกะยาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ดีมกดีใจน้ำเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นตกลงมาก็ดี หำผู้เพิ่นเกิดออกหมากน้ำดังแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยออกดอกออกหน่วยเนาะ ดอกงิ้วเฮาหรือว่าหมากม่วงเฮาหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย โอ้ย มื้อนี้ก็ได้เปิดภาพออกมาก็ได้เว้าได้ว่าสู่พี่น้องป้าลุงอาวอา FC เฮาหลายๆคนทุกคนหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ทางใดก็แล้วแต่ที่ฮักแพงกันคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย โอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ดีอกดีใจเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้มาเว้ามาว่าสู่ FC เฮาฟัง มาเบิ่งมาชมกัน ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย <laughs> เอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ห่างเหินไปเลยมื้อหลายวันเนาะ อุกมกอุกใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีเงินมีคำเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซื้อใหม่ก็ได้ ก็ค่อยเก็บค่อยกำไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่อยหาไปเนาะ ก็วันนี้ก็นี่ก็โทรศัพท์เครื่องนี้ก็ของลูกชายหล่าเพิ่น เพิ่นปะของบ่าวพาอรุณหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นเด้อ บ่าวพาอรุณเพิ่นก็ยังบ่โด่งบ่ดังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดจั่งใด เมื่อยไปเมื่อยทำเพิ่นก็ดี ไปทางใกล้ก็ไป ทางไกลก็ไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่นแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามให้เด้อเนาะ ลูกแม่ใหญ่จันดาบ้านนาได้ลูกชายหล่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวพาอรุณเนาะ ช่องเพิ่นชื่อบ่าวพาอรุณเด้อ ทุกคนเข้ามาเบิ่งมาชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ โดย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ยังเปิดช่องใหม่คือเว้าหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังบ่โด่งบ่ดังเนาะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผู้เข้ามาเบิ่งมาชมก็ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุขพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดีมกดีใจเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ดี กดติดตามให้ก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งมาชมก็ดีใจพ่อแม่พี่น้อง โดย โอ้ยเนาะ ห่างเหินไปหลายมื้อหลายวันเติบก็ดี บ่ได้อุกมกอุกใจอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เว้าได้ว่าให้ FC เฮารับดูนำกันเนาะ ทุกคนผู้เคยเบิ่งเคยชมหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย วันนี้แม่ใหญ่จันดาก็เปิดภาพอัดคลิปอยู่ไฮ่อยู่นาพ่อแม่พี่น้อง อยู่เถียงไฮ่เถียงนา คือมื้อนี้นะบ่ทันได้เมือบ้านเมือช่องเนาะ มานี่ก็ฟังพ่อใหญ่ยงเพิ่นโทรมานี่แหละ ก็สิได้ไปเข้าทีมงานนำเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิลองเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้โทรหาอยู่บ่เนาะ มื้อนี้เพิ่นสิได้ลงช่องอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง จักเพิ่นสิไปลงช่องอยู่ทางใดเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่ยงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ได้มาเว้ามาว่าสู่ FC ให้ฟังหลายๆคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย โอ้ยเนาะ ดีใจเด้พ่อแม่พี่น้อง ได้เว้าได้ว่าสู่พ่อแม่พี่น้องเขาฟังเนาะ โดย โอ้ย เป็นจั่งใดเด้เนาะ โทรศัพท์นี่ก็ได้ว่าติดขัด เสียงพิณเสียงแคนก็ลบออกทั้งหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมู่คู่เพิ่นดินเพิ่นบายก็ดี ว่าแต่เพิ่นเป็นเนาะ แม่จันดาก็ให้เบิ่งให้ชมหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ บัดนี้มันบ่คือเว้าคือว่า เพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปคนละช่องไปคนละแบบ โอ้ย บัดมาบายแล้วบัดลบของแม่ใหญ่จันดาถิ่มจนเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปตั้งใหม่ ไปเฮ็ดเข้าใหม่พ่อแม่พี่น้องได้มันยังก็ดีเนาะ ขาดเขินไปเบิดทุกทางพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย บัดนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะเว้าสู่พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาฟังกะพอสม เหิงนานพอสมควรแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ลาพ่อแม่พี่น้องเฮาก่อนเด้อเนาะ คลิปหน้าจะมาพบกันใหม่คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อ พอเป็นกำลังใจแม่ใหญ่จันดาบ้านนาถ่ายคลิปต่อไปอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนเด้อ FC เฮา ผู้เข้ามาเบิ่งมาชมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปหน้าจะมาพบกันใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มานี่แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะสิลาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปเลยเนาะ ว่าผิดพลาดอาการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เว้าผิดเว้าถูกเว้าบ่ม่วนบ่นวลหูก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณผู้เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปแล้ว คลิปหน้าจะมาพบกันใหม่คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กล่าวคำว่าสบายดี